ดูดิหูเกิดดูดิดู โอเคครับก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนชาว FreeFire ได้ข่าวว่า เจมได้ทำการปรับว่าให้คอม สุ่มเจอคอมด้วยกันใช่ไหมแล้วก็มือถือสุ่มเจอมือถือโอเคมาเห็นเขาบอกว่าตอนนี้คอมสุ่มไม่เจอใครเลยเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันโอเคไปเลย เราจะสุ่มในโหมด โซโล่แล้วกันนะจะได้แบบเดี๋ยวขอดูตัวสัตว์ตัวละครก่อน โอเคไปอย่างเงี้ยกัน นะเดี๋ยวเราจะมาดูที่ว่าเขาบอกว่าคอมนี่แบบจับห้องเป็นชั่วโมงจริงหรือเปล่าโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาลองนับกันนะอันนี้ก็7วิแล้วนะเอา8 9 10 11 2 3นี่เรากดในโหมด แรงนะจัดอันดับเห็นไหมโซโล่ ก็แต้มเราก็ 3,248 โอเคมา เดี๋ยวเราจะดูกันว่ามันจะเข้านานไหม ก็25 26ละ7 28เฮ้ย โซโล่จริงปกติโหมดโซโล่มันจะเข้าเร็วไม่ใช่หรอ ไม่เดี๋ยวนี้โหมดโซโล่เข้านานอ่ะเฮ้ย37แล้วนะ นี่จับพอๆกับแบบแต้มสูงๆเลยนะสมัยก่อนที่คอม แรงสูงๆอ่ะมันจะเข้ามา1 นาทีเลยใช่ปะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าจะเข้านานมาก นี่หมดแรงนะเนี่ยหมดแรง หมดแรงเดี๋ยวคุณดูไม่เชื่อถามว่าตัดต่อนี่ดูข้างล่างได้นี่เห็นไหมหมดแรง คือแบบ รอนานจริงดู1 นาทีแล้ว ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคือจับแรงแกนน่าจะมา1 นาทีครึ่ง1 นาที 45โอ้โหแค่รอห้องนี่แค่รอห้องนะ <coughs> แค่รอห้องนี่ก็แบบ1 นาทีกว่านะ แล้วเดี๋ยวดูดิว่ารอห้องนานเนี่ยเราจะได้เล่นนานหรือเปล่าด้วยเพราะว่าเห็นเขาบอกว่า ถ้าเราสุ่มเจอบอทเนี่ย เราก็จะเจอบอทมหาเทพเห็นเขาบอกว่าบอทเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูว่าโอ้ยเข้าแล้วครับผม1 นาทีครึ่งถือว่าจับนานพอสมควร ฟังจากเสียงเท้าแล้วแบบไม่มีคนวิ่งเนี่ยโอ้โหบอทเลยทุกคนดู แต่งตัวไม่ต่างจากเราเลยโอ้โหนี่โหมดแรงนะทุกคนโหมดแรงจะสุ่มเจอบอท ดูจากป้ายแล้วโอ้โห คนเดียวเลย นี่เราสุ่มไม่เจอใครเลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้โหมดแรงนะ เราไม่ได้เล่นกับบอทนะแต่คนแบบเข้าใจผิด ตอนนี้เหมือนเขาแก้ที่ป้ายใหม่เลยใช่ป่ะว่าให้เป็นรูปคน โอ้ดู โหมดโซโล่ มาดูซิว่าเราจะ kill bot ได้กี่ตัว แล้ว kill bot จะได้แรงหรือเปล่าด้วย อย่างนี้คือแบบคอมจะเอาเปรียบมือถือหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าคอม เขาบอกว่ามือถือจับเจอมือถือก็แสดงว่ามือถือก็ไม่ได้จับเจอคอม ผู้เล่นคอมก็เลย มีน้อยกว่ามันก็เลยทำให้เราเจอ บอทใช่ไหม แล้วนี่ก็เป็นข้อดีของคนที่มีเขาเรียกว่า skin อะไรอะ skyboard หรือเปล่า หรือ Skywing ใช่ไหมคือจะเห็นคนที่โดดข้างหลังเครื่องแต่ถ้าคนที่ไม่มีนกตรงนี้ก็จะไปอยู่ในเครื่อง โอเคมาเดี๋ยวเราจะลงที่ไหนดีที่พีคเลยกัน นี่เวลาลงที่ไหนนะครับลองสังเกตดูเห็นป่ะมันมีป้ายบอกด้วยว่าเป็นเมืองอะไร กลัวแบบคนลืมไงแบบไม่ได้มองสังเกตทางซ้าย โอเคมาเราจะลงที่พีคเลยละกัน บอกเลยว่าบอทมันโหดนะทุกคน เราอย่ามัวแต่แบบไปกระโดดยิงหัวมันนะเจอปุ๊บยิงไปเลยดีกว่า ไม่มีคนมีลงไหมมีบอทลงไหมหามองก่อนไม่มีโอเค มัวแต่ไปมองเดี๋ยวก็บอทยิงตายอ่ะเก็บของก่อน เอาได้มีดอีกเอาเข้าไปเบิดอีกเอา ปืนล่ะปืนที่ไหนเอาไม่มีปืน เอาปลาเล่นอีกเอาเข้าไป ต้องหารีบหาแล้ว โอ้คนในแมปเมื่อกี้ผมเห็นมี32คน จากเฮ้ย บอทมาลงข้างๆเลยงานเข้าแล้วมันได้ปืนมันยิงเราแน่เราต้องชิงยิงมันก่อนโอเค ไปไหนละ เฮ้ย มันได้ปืนมายิงเราแน่เลย ต้องรีบยิงมันโอ้โหนี่หมดโซโล่แล้วถ้าตายแล้วมันตายเลยไงต้องรีบยิงมัน โอ้ คือปืนเราไม่อำนวยนะ ต้องหาปืนที่มันยิงแบบรัวๆ โอ้ยมีดอีกแล้ว เกมผมโฟนี่ โอเค บอกว่าบอทมันโหดมากอยากจะบอกทุกคนว่าบอทมันโหดจริง ได้โกหกเรื่องจริงอันนี้ เห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะมันยิงกันทั้งหลังครับ งัวมาก คือเราถ้าเรายังไม่มีเกาะนะเราอย่าไปซ่า แบบบอทมันโหด อ่ะตอนที่เราซ่าได้แล้วเราน่าจะมีของในระดับหนึ่ง น่าจะเดินมา ไหน สายตาต้องไว นี่ไง ตาต้องไวเอ้ยโอ้โห โอ้โหบอทยิงวูบในนะวูบนะ คือแบบเจ็บนะ แบบเจ็บอะทุกคนดูได้ จากไอ้นุ้ยได้ไอ้จินุ้ยเจ็บมาก แม็กซิมก็พันยาช้าลงด้วยตรงนี้ โอ้ดูดิดูข้างหน้าดูข้างหน้าคือเยอะมากดูรัวดิมันรัวมากเลยมันดูเห็นเปล่า คือมันรัวมากเลย คือเราไปอย่ายุ่งหูดูดิดูดิหูเกิดดูดิดู มันเยอะเกินมากเลยเยอะมากเลย มันเยอะไปโอ้โหดูมันยิงโอ้โหดูมันยิงโอ้โหมันยิงทะลุไอวอลไอลุกำแพงเลยดู อู้มันเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังอุ้ยโอ้โห ทะลุกำแพงคือไอวอลเอ้าโอ้โหดู ติดลบอีกเอาไป ดีจริง นะก็อย่างที่คนทุกคนเห็นแหละคือแบบ บอทมันเยอะมากมันเข้ามากูเราที่แบบที่บางตัวมัน warp ขึ้นมาหาเราด้วยเมื่อกี้ตัวนี้มัน คือไม่ได้ยินเสียงเท้านะเหมือนมัน warp มาหาพี่เลยอะ คือแบบ ถามว่าได้ kill เยอะไหมได้ kill เยอะใช่แต่ว่าไงแรงลดเยอะเหมือนกันดี นะก็คิดว่าได้ปั๊ม kill death ด้วยแต่ว่า แรงลดนะทุกคน เฮ้ยกิจกรรมใหม่เติมปุ๊บรับปั๊บ skin พาราฟาหูอัตรายิงบวกหนึ่งจอกกบวกหนึ่งแค่เติมเท่านั้นเองก็รับ skin ไปเลยครับฟรีๆโอ้โหราคาก็ไม่แพงด้วยราคาแค่ 499 diamond เท่านั้นเองรวมกล่องทรชนปิดฉากปฏิบัติการก่อสวรรค์เฮ้ยกลับมาอีกแล้วทุกคน นี่เอาไปแลกกันได้ท่าเขาเรียกว่าอะไรท่านอนบนเงินได้นะก็ใครที่ไม่มีก็เข้ามาสุ่มนะนี่กล่องมาเต็มเลย ใครที่ยังสะสมไม่ครบก็สามารถสะสมได้นะเพราะว่าตอนนี้เขาได้นำกลับมา ขายครั้งนะก็ใคร ว่าเดี๋ยวอาจอนาคตอาจจะไม่นำกลับมาแล้วก็ได้นะใครที่ไม่มีก็มาสุ่มชนะโอเคป่ะเดี๋ยวดูอื่นบ้าง เฮ้ย sniper ไอโบนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันเป็นสไนฮิลไม่ใช่หรอ ก็กับอัตรายิงอันนี้ล่ะ คอลเลกชันชลชนคนปล้นโลกกลับมาอีกครั้ง เฮ้ยมี ice wall ด้วยนี่ใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนจะเห็น ice wall ที่เป็นแบบแพ็กเกจใช่ไหมแล้วต้องดูที่ใหม่นี่มีตรงนี้ นี่ skin เฮ้ย skin ปืนทรชน นี่ ice wall ใครที่ยังไม่มีนะก็มา ซื้อชนะใครอยากได้ก็มาซื้อเอาเพราะว่ามันสามารถใช้คูปองลดราคาได้เห็นปะเฮ้ย ไม่ใช่คูปองของลดนี่ลดได้500ลดไป100นี่หว่า ก็สามารถใช้คูปองลดได้อีกนะอันนี้คือรับในกิจกรรมนะ โอ้อันนี้คือกล่องใหม่ใช่ไหม ก็ใครอยากรู้ว่าคืออะไรต้องเข้าไปดูกิจกรรม นี่ไง รับสิทธิ์ส่วนลดไปหมุน โอ้ 62% เฮ้ยมีปีกอยู่ด้วยทุกคนคือเราสามารถใช้ออฟได้คือเราคือหมุนจนกว่าจะได้ของนะก็ดู กินปืนนี่บวกอะไรอะทุกคน Woodpecker Race เฮ้ยถือว่าสวยนะแต่เราอย่าเพิ่งกดตรงนี้นะแนะนำให้ไปกดใช้อันสองอันสุดท้ายดีกว่าเพราะว่ามันจะเสียถูกไงมันจะหมุนถูก ใช่ไหมโอเคไหม โอ้ skin ปืน ถือว่าดีนะ Woodpecker ใช่ปะ โอ้ดูดิ โอ้โคตรเท่อะ ดูอัตรายิงบวกหนึ่งระยะโอ้คือแบบยิงไกลน่าจะแรง damage ไม่ตกนะถือว่าดีนะสวยด้วยนะก็ ไปลองไปสุ่มกันนะจ๊ะขอให้ดวงดีโอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะจุ๊บๆนะ